คืนแรกในแคมป์ณบริเวณใกล้เคียงซากเมืองโบราณผ่านพ้นไปอย่างไม่ราบรื่นนักแม้จะไม่มีเหตุการณ์เหนือธรรมชาติที่รุนแรงเกิดขึ้นอย่างชัดเจน แต่สัญญาณแรกที่ปรากฏในตอนบ่ายของวันก่อนยังคงสร้างความไม่สบายใจ ให้กับสมาชิก ในทีมหลายคนอากาศที่เย็นเยือกผิดปกติในบางจุดเสียงประหลาดที่แว่วเข้ามาในความเงียบและความผิดปกติของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ยังคงติดอยู่ในความทรงจำแต่สิ่งที่น่ากังวลกว่านั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายและจิตใจของพวกเขาเอง เช้าวันรุ่งขึ้นสมาชิกในคณะสำรวจหลายคนตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกไม่สบายตัวอ่อนเพลียผิดปกติและมีอาการปวดหัวตุบๆอย่างไร้สาเหตุสุดามีอาการตัวร้อนคล้ายเป็นไข้ต่ำๆทั้งๆที่เมื่อคืนก่อนยังแข็งแรงดีภาคภูมิรู้สึกคลื่นไส้เล็กน้อยและเวียนหัวตลอดเวลาสมชายผู้ซึ่งปกติไม่เคยบ่นเรื่องสุขภาพก็ยังบ่นว่ารู้สึกปวดไม่เนื้อตัวเหมือนไม่ได้พักผ่อนวิชัยรู้สึกหนาวสั่นเป็นพักๆทั้งๆที่อากาศไม่ได้เย็นจัดนัก ด็อกเตอร์ อานนท์และอาจารย์วิภาแม้จะไม่ได้มีอาการรุนแรงเท่าคนอื่นๆ แต่ก็รู้สึกได้ถึงความอ่อนเพลียที่ไม่ปกติเช่นกันมีเพียงลุงมั่นและน้อยที่ดูเหมือนจะไม่มีอาการป่วยใดๆทั้งสองคนดูเงียบขรึมกว่าปกติและมองไปยังซากเมืองโบราณด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความกังวล อาการเจ็บป่วยเหล่านี้ดูเหมือนจะเป็นอาการป่วยไข้ทั่วไปเช่นเป็นหวัดหรืออาหารเป็นพิษแต่เมื่อพยายามใช้ยาสามัญที่เตรียมมาอาการเหล่านั้นก็ไม่ดีขึ้นเลยราวกับร่างกายไม่ตอบสนองต่อยา แต่สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวกว่าอาการทางกายคือความฝัน กลางดึกคืนที่ผ่านมาสมาชิกในทีมหลายคนรวมถึงคนที่ไม่มีอาการป่วยทางกายชัดเจนได้ประสบกับฝันร้ายที่สมจริงและน่าขนลุกอย่างถึงที่สุด ภาคภูมิฝันว่าตัวเองกำลังเดินอยู่ในซากเมืองโบราณที่เต็มไปด้วยเงาตะคุ่มตุ่ม และได้ยินเสียงกระซิบนับร้อยนับพันเสียงเรียกชื่อเขาอย่างแผ่วเบาเขาพยายามวิ่งหนีแต่เหมือนขาถูกตรึงไว้กับพื้นและซากปรักหักพังรอบตัวก็ดูเหมือนจะบิดเบี้ยวและพังทลายลงมาทับเขา สุดาฝันเห็นลานพิธีกรรมโบราณที่พวกเขาค้นพบเมื่อวานนี้ในฝันนั้นลานพิธีกรรมเต็มไปด้วยคราบสีดำคล้ำและมีร่างเงาเคลื่อนไหวอยู่รอบๆแท่นบูชาเธอได้ยินเสียงกรีดร้องที่น่าเวทนาและรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็นกำลังดึงรั้งเธอให้เข้าไปใกล้ลานนั้นมากขึ้นเรื่อยๆสมชายฝันว่าตัวเองกำลังเดินสำรวจอยู่ในซากเมืองแต่ทุกย่างก้าวกลับนำเขาไปสู่ความมืดมิดที่ไร้สิ้นสุดและได้ยินเสียงหัวเราะเยาะที่น่าขนลุกดังมาจากที่ไหนสักแห่งเขามองเห็นภาพหลอนของวัตถุโบราณที่เขาให้ความสำคัญกำลังกลายเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจและเน่าเปื่อยต่อหน้าต่อตา แม้แต่ดร.อานนท์ผู้ซึ่งปกติไม่ค่อยฝันหรือถ้าฝันก็เป็นเรื่องงานวิจัยก็ยังฝันถึงโครงสร้างโบราณขนาดมหึมาที่ดูไม่เหมือนซากที่เห็นในตอนกลางวันและรู้สึกเหมือนมีพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็นกำลังกดทับตัวท่านอย่างหนักทำให้หายใจไม่ออก ในตอนเช้าเมื่อสมาชิกในทีมเริ่มพูดคุยถึงอาการป่วยและความฝันที่เจอใบหน้าของทุกคนต่างซีดเผือดลงเมื่อพบว่าไม่ใช่แค่ตัวเองที่ประสบกับเรื่องเหล่านี้พวกเขาเล่าเรื่องราวความฝันที่น่ากลัวให้กันฟังเสียงพูดคุยเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นและไม่เข้าใจ เมื่อคืนผมฝันว่าเห็นอะไรก็ไม่รู้ครับอาจารย์ มันน่ากลัวมากเลยภาคภูมิกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นๆฉันก็เหมือนกันค่ะคุณภาคภูมิฝันร้ายเหมือนกันเลย แล้วก็ปวดหัวด้วยสุดา เสริม วิชัยซึ่งก็มีอาการหนาวสั่นเล็กน้อยและฝันถึงภาพที่บันทึกได้ในตอนกลางวันมันบิดเบี้ยวผิดรูปก็พยักหน้าเห็นด้วยเขาแสดงวิดีโอที่กล้องบันทึกได้ซึ่งยังมีสัญญาณรบกวนอยู่เล็กน้อย สมชายแม้จะมีอาการปวดไม่แต่เขาก็ยังพยายามปัดเรื่องความฝันว่าเป็นเพียงผลมาจากความเหนื่อยล้าและความเครียดฝันร้ายก็แค่ฝันน่าคิดมากไปเองกันหรือเปล่าเขาพูดอย่างไม่ใส่ใจนัก แต่อาจารย์วิภามองเห็นรูปแบบบางอย่างในเรื่องเล่าเกี่ยวกับความฝันเธอนึกถึงตำนานพื้นบ้านที่ลุงมั่นเล่าเกี่ยวกับคำสาปและผู้เฝ้ารักษาความฝันเหล่านี้อาจจะไม่ใช่แค่ฝันธรรมดานะคะเธอพึมพำเสียงเบา ลุงมั่นและน้อยนั่งฟังอยู่เงียบๆแต่สีหน้าของทั้งสองคนเต็มไปด้วยความกังวลอย่างเห็นได้ชัดดวงตาของลุงมั่นมองไปยังซากเมืองโบราณราวกับกำลังบอกว่าข้าบอกพวกเจ้าแล้วน้อยดูหวาดกลัวจนแทบไม่กล้าสบตาใคร คณะสำรวจทั้ง8คนตระหนักแล้วว่าการค้นพบลานพิธีกรรมโบราณเมื่อวานนี้ได้นำมาซึ่งผลกระทบที่รุนแรงกว่าที่คิดคำสาปจากอดีตหรือพลังงานของสิ่งที่เฝ้ารักษาซากเมืองได้เริ่มส่งผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจของพวกเขาเช้าวันที่2ของการขุดค้นเริ่มต้นขึ้นพร้อมกับบรรยากาศที่อึมครึมกว่าวันแรกยังเห็นได้ชัดอาการป่วยไข้และความเหนื่อยล้าจากฝันร้ายยังคงเกาะติดสมาชิกในทีมหลายคนสุดายังคงมีไข้ต่ำๆภาคภูมิดูซึมๆและปวดหัวไม่หายสมชายบ่นเรื่องปวดไม่ตลอดเวลาแม้แต่ดร.อานนท์และอาจารย์วิภาก็ดูอ่อนเพลียว่าปกติมีเพียงลุงมั่นและน้อยที่ยังคงมีท่าทีเหมือนเดิมคือเงียบขรึมและเต็มไปด้วยความกังวล แม้ร่างกายจะอ่อนล้าและจิตใจจะกังวลกับเรื่องความฝันและอาการป่วยแต่ภารกิจก็ยังคงต้องดำเนินต่อไป ดร.อานนท์กำชับให้ทุกคนทำงานอย่างระมัดระวังมากขึ้นและให้พักเมื่อรู้สึกไม่ไหวคณะสำรวจกลับไปยังบริเวณซากเมืองโบราณและเริ่มต้นการขุดค้นในบริเวณใกล้เคียงกับลานพิธีกรรมที่ค้นพบเมื่อวานนี้โดยแบ่งทีมย่อยทำงานเหมือนเดิม เสียงเสียมเสียงแปรงและเสียงพูดคุยเบาๆกลับมาดังขึ้นอีกครั้งในซากเมืองโบราณที่เงียบสงัดการทำงานวันนี้ดูเชื่องช้ากว่าวันแรกเล็กน้อยอาจจะด้วยผลจากอาการป่วยและความกังวลที่ยังคงอยู่แต่ทุกคนก็พยายามจดจ่อกับงานเบื้องหน้า เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้าขณะที่กำลังขุดลึกลงไปในบริเวณที่ไม่ไกลจากลานพิธีกรรมมากนักทีมของดร.อานนท์ซึ่งมีสมชายช่วยบันทึกพิกัดและทำแผนที่ได้ค้นพบสิ่งที่น่าสนใจ มันคือแผ่นหินขนาดไม่ใหญ่มากนักดูเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างที่พังทลายลงมาเมื่อนานมาแล้ว เมื่อค่อยๆทำความสะอาดดินและคราบต่างๆออกไปก็พบว่าบนแผ่นหินนั้นมีร่องรอยการแกะสลักปรากฏอยู่ ด็อกเตอร์ครับ เจออะไรบางอย่างครับ สมาชิกในทีมที่กำลังใช้แปรงปัดกวาดอยู่ร้องขึ้น ด็อกเตอร์อานนท์สมชายและสมาชิกคนอื่นๆ รีบเข้าไปดูพวกเขาค่อยๆทำความสะอาดแผ่นหิน อย่างระมัดระวังเผยให้เห็นอักขระโบราณและภาพสัญลักษณ์ที่ถูกแกะสลักไว้อย่างชัดเจน มันคือจารึกโบราณ ลักษณะของอักขระและสัญลักษณ์บนจารึกนั้นดูแปลกตาอย่างยิ่ง ไม่เหมือนอักษรโบราณที่ดร.อานนท์หรืออวิภาเคยศึกษามาก่อนรูปแบบของมันดูเก่าแก่มาก และสัญลักษณ์บางอย่างบนจารึกนั้นดูน่าขนลุกเช่น รูปคนกำลังทำท่าทางประหลาดรูปสัตว์ที่ดูดุร้าย หรือสัญลักษณ์ที่ดูคล้ายดวงตาหรือมือที่ยื่นออกมาจากความมืด จารึกเป็นภาษาอะไรกันนะ ด็อกเตอร์ อานนท์กล่าวด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นในฐานะนักโบราณคดีท่านก้มลงพิจารณาอักขระและสัญลักษณ์เหล่านั้นอย่างละเอียด อาจารย์วิภาซึ่งทราบข่าวการค้นพบจารึกก็รีบเดินเข้ามาดูทันที เมื่อเห็นจารึกและสัญลักษณ์บนนั้นดวงตาของเธอก็เบิกกว้างขึ้นด้วยความสนใจอย่างยิ่งยวด น่าสนใจมากค่ะด็อกเตอร์ครับพวกนี้ไม่เหมือนอักษรโบราณที่เราคุ้นเคยเลย แต่วิธีการสลักและสัญลักษณ์บางอย่างคล้ายกับสัญลักษณ์ที่ปรากฏบนวัตถุโบราณบางชิ้นที่เชื่อว่าเกี่ยวข้องกับพิธีกรรม ต้องห้ามตามเรื่องเล่าเก่าแก่ อาจารย์วิภาเริ่มพยายามตีความสัญลักษณ์บางอย่างบนจารึกนั้น โดยอาศัยความรู้ด้านคติชนวิทยาและเรื่องเล่าพื้นถิ่น ที่เคยศึกษามาเธอชี้ไปที่สัญลักษณ์รูปหนึ่งที่ดูคล้ายดวงตา สัญลักษณ์นี้ตามเรื่องเล่าในบางท้องถิ่น หมายถึงผู้เฝ้ามอง หรือสิ่งที่คอยจ้องมองค่ะ ส่วนสัญลักษณ์รูปคนที่มีท่าทางประหลาดพวกนี้อาจจะแสดงถึงพิธีกรรม หรือการสังเวยบางอย่าง การตีความเบื้องต้นของอาจารย์วิภาทำให้บรรยากาศรอบๆตัวจารึกดูน่าขนลุกขึ้นมาทันทีสิ่งที่ปรากฏบนจารึกนั้นดูเหมือนจะยืนยันเรื่องเล่าของลุงมั่นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อันโหดร้าย และพิธีกรรมต้องห้ามที่เคยเกิดขึ้นในเมืองนี้ สมชายยืนจดบันทึกพิกัดและถ่ายรูปจารึกตามคำสั่งของดร.อานนท์ใบหน้าของเขายังคงเรียบเฉยแต่ในใจก็อดรู้สึกทึ่งกับความเก่าแก่และแปลกตาของจารึกนี้ไม่ได้เขาพยายามคิดว่ามันเป็นเพียงงานศิลปะโบราณที่น่าสนใจเท่านั้น ภาคภูมิและสุดาเข้ามาดูจารึกด้วยความรู้สึกทึ่งในเชิงวิชาการแต่ก็แอบรู้สึกหวาดหวาดกับสัญลักษณ์ที่ดูน่ากลัวเหล่านั้นวิชัยถ่ายภาพจารึกอย่างละเอียดพยายามจับแสงเงาให้เห็นรายละเอียดของอักขระให้ชัดเจนที่สุด ลุงมั่นและน้อยเดินเข้ามาดูจารึกด้วยสีหน้ากังวลอย่างเห็นได้ชัดเมื่อลุงมั่นเห็นสัญลักษณ์บางอย่างบนจารึกดวงตาของท่านก็เบิกกว้างขึ้นเล็กน้อยสัญลักษณ์นี้เคยเห็นในเรื่องเล่าเก่าแก่เป็นสัญลักษณ์ของผู้ที่ต้องสาปลุงมั่นพึมพำเสียงเบาน้ำเสียงเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น การค้นพบจารึกโบราณนี้ไม่เพียงแต่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวด ในเชิงโบราณคดีแต่ ยังเป็นหลักฐานชิ้นแรกที่จับต้องได้ ซึ่งเชื่อมโยงคณะสำรวจเข้ากับประวัติศาสตร์อันโหดร้าย และคำสาปที่ลุงมั่นเคยเล่าถึงสัญลักษณ์ และอักขระบนจารึกเป็นเสมือนเสียงเรียกจากอดีตที่กำลังบอกเล่าเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวให้พวกเขาได้รับรู้ และมันกำลังจะนำพวกเขาไปสู่การค้นพบที่จะยืนยันว่าคำสาปนั้นเป็นความจริง การค้นพบจารึกโบราณและคำตีความเบื้องต้นของอาจารย์วิภาได้นำมา ซึ่งความตื่นเต้นทางวิชาการและความกังวลที่เพิ่มขึ้นในคณะสำรวจแม้ดร.อานนท์จะยังคงมองว่าเป็นเพียงหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจแต่เรื่องราวในจารึกที่อวิภาถ่ายทอดรวมถึงอาการป่วยและความฝันร้ายในคืนก่อนหน้าก็ทำให้บรรยากาศรอบตัวพวกเขาในซากเมืองโบราณนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ขณะที่คณะสำรวจยังคงดำเนินงานขุดค้นต่อไปในวันนั้นโดยเน้นการบันทึกรายละเอียดของจารึก และลานพิธีกรรมพร้อมกับสำรวจพื้นที่โดยรอบอย่างละเอียดปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่เคยเป็นเพียงสัญญาณแผ่วเบาก็เริ่มดังชัดเจนและน่ากลัวขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เสียงประหลาดที่เคยได้ยินเพียงแว่วๆบัดนี้ดังขึ้นถี่และดังขึ้นกว่าเดิม ไม่ใช่แค่เสียงกระซิบที่ไม่เป็นภาษาอีกต่อไปแต่มันคล้ายเสียงคนเดินไปมาบนพื้นดินที่เต็มไปด้วยใบไม้แห้งในบริเวณที่มองไม่เห็นต้นตอคล้ายเสียงถอนหายใจที่หนักอึ้งดังมาจากเงามืดของซากปรักหักพังหรือแม้แต่คล้ายเสียงคนกำลังร้องไห้แผ่วๆที่ดังโหยหวนอย่างน่าเวทนา ภาคภูมิซึ่งกำลังใช้แปรงปัดทำความสะอาดดินอยู่ใกล้ๆกำแพงเก่าต้องชะงักมือได้ยินเสียงอะไรไหมครับอาจารย์เหมือนใครร้องไห้เลยเขาเงี่ยหูฟังใบหน้าซีดเผือด สุดาซึ่งทำงานอยู่อีกด้านหนึ่งก็พยักหน้าอย่างหวาดหวาดได้ยินเหมือนกันข้างน่ากลัวจัง สมชายที่กำลังกางอุปกรณ์สำรวจอยู่แม้จะพยายามทำเป็นไม่สนใจแต่ก็อดหันไปมองทิศทางของเสียงไม่ได้คิ้วของเขาขมวดเข้าหากันด้วยความหงุดหงิดปนความไม่สบายใจ นอกจากเสียงแล้วปรากฏการณ์ทางกายภาพบางอย่างก็เริ่มเกิดขึ้นด้วยวัตถุบางอย่างดูเหมือนจะเคลื่อนที่เองได้อย่างช้าๆหินก้อนเล็กๆบนพื้นอาจกลิ้งไปเองโดยไม่มีใครแตะต้องกิ่งไม้แห้งที่วางอยู่บนกำแพงเก่าอาจตกลงมาโดยไม่มีลมพัดแรง ในแคมป์ที่ห่างออกไปเล็กน้อยๆซึ่งกำลังจัดเตรียมเสบียงอยู่อาจจะได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากในป่าและบางครั้งอาจมีสิ่งของในแคมป์เช่นอุปกรณ์ทำครัวหรือภาชนะตกหล่นลงมาเองโดยไม่มีใครไปโดนสร้างความตกใจให้กับน้อยอย่างมาก วิชัยช่างภาพผู้รับหน้าที่บันทึกทุกอย่างคือผู้ที่ได้หลักฐาน ที่น่าขนลุกที่สุดเขาพยายามถ่ายภาพและวิดีโอของซากเมืองและบรรยากาศรอบๆอยู่ตลอดเวลาเมื่อเขาย้อนกลับมาดูภาพหรือวิดีโอที่ถ่ายได้ในบางช่วงเขาพบกับความผิดปกติที่น่าสะพรึงกลัวภาพถ่ายบางภาพปรากฏเงาดำทะมึนที่ไม่ควรมีอยู่ปรากฏอยู่ในฉากหรือมีใบหน้าที่ดูบิดเบี้ยวปรากฏขึ้นแวบๆในเงามืดวิดีโอที่บันทึกได้บางช่วงเกิดสัญญาณรบกวนรุนแรงพร้อมกับเสียงหวีดหวิวที่น่าขนลุกซึ่งไม่ใช่เสียงที่เขาได้ยินด้วยหูเปล่าในขณะนั้น ด็อกเตอร์ครับ อาจารย์ครับ ดูนี่สิครับ วิชัยวิ่งมาหา ด็อกเตอร์อานนท์และอวิภาด้วยใบหน้าที่ขาวซีด และตื่นตระหนกเขาแสดงภาพถ่าย และวิดีโอที่ผิดปกติให้ทุกคนดู ภาพหลอนในรูปถ่ายและเสียงประหลาดในวิดีโอเป็นหลักฐาน ที่ไม่อาจปฏิเสธได้ว่ากำลังมีบางสิ่งบางอย่างที่เหนือธรรมชาติเกิดขึ้นจริงในซากเมืองแห่งนี้ ดร.อานนท์พยายามหาเหตุผลมาอธิบาย เช่นปัญหาของเซ็นเซอร์กล้องหรือคลื่นรบกวนทางแม่เหล็กไฟฟ้าแต่หลักฐานที่วิชัยนำมาให้ดูนั้นน่าขนลุกเกินกว่าจะอธิบายได้ด้วยเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ทั้งหมด อาจารย์วิภามองภาพและฟังเสียงเหล่านั้นด้วยสีหน้าที่เคร่งขรึมและเต็มไปด้วยความกังวลนี่ไม่ใช่ความผิดปกติของอุปกรณ์แล้ว ค่ะด็อกเตอร์นี่คือสิ่งที่ลุงมั่นเตือนผู้เฝ้ารักษาหรือพลังงานของคำสาปกำลังแสดงตัวแล้ว ลุงมั่นซึ่งยืนดูอยู่เงียบๆพยักหน้าอย่างช้าๆใบหน้าของลุงเต็มไปด้วยความจริงจังและความหวาดหวั่น ข้าบอกแล้วพวกมันไม่พอใจที่พวกคุณมารบกวนที่ของพวกมันน้อยซึ่งอยู่ข้างๆลุงมั่นตัวสั่นเทาอย่างเห็นได้ชัด บรรยากาศในคณะสำรวจตึงเครียดถึงขีดสุดความหวาดกลัวกระจายไปอย่างรวดเร็วในหมู่สมาชิกหลายคนเสียงประหลาดวัตถุที่เคลื่อนที่เองและภาพที่น่าขนลุกในหลักฐานที่บันทึกได้ทำให้ยากที่จะปัดเรื่องเหล่านี้ ให้เป็นเพียงความบังเอิญหรือความเหนื่อยล้าพวกเขาตระหนักแล้วว่าคำสาปแห่งเมืองโบราณนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าในตำนานแต่เป็นภัยคุกคามที่แท้จริงที่กำลังเฝ้าดูพวกเขาอยู่และกำลังจะเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆหลังจากเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งอาการป่วยไข้ความฝันร้ายเสียงที่น่าขนลุกวัตถุที่เคลื่อนที่เองและหลักฐานที่ปรากฏในภาพถ่ายและวิดีโอคณะสำรวจทั้ง8ชีวิตก็ไม่สามารถเพิกเฉยต่อความจริงที่ว่ากำลังมีบางสิ่งบางอย่างที่เหนือธรรมชาติเกิดขึ้นในซากเมืองโบราณแห่งนี้ได้อีกต่อไป บรรยากาศในแคมป์และบริเวณซากเมืองเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความหวาดระแวงทุกคนเริ่มมองสิ่งรอบตัวด้วยสายตาที่ระแวดระวังมากขึ้นกว่าเดิม ขณะที่การขุดค้นยังคงดำเนินต่อไปแม้จะด้วยความระมัดระวังและเงียบงันกว่าเดิมมากการคุกคามจากวิญญาณหรือพลังงานของคำสาปก็ปรากฏตัวให้เห็นในรูปแบบที่ชัดเจนขึ้นไม่ใช่แค่เงาในภาพถ่ายอีกต่อไปแต่เป็นสิ่งที่พวกเขามองเห็นได้ด้วยตาตัวเอง อาจจะในระหว่างที่กำลังทำงานอยู่ภาคภูมิอาจเหลือบไปเห็นเงาดำทะมึนเคลื่อนผ่านซากกำแพงเก่าอย่างรวดเร็วทั้งๆที่บริเวณนั้นไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆอยู่เมื่อหันไปมองอย่างชัดเจนเงาสั้นๆนั้นก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยทำให้เขาต้องสะดุ้งและตัวแข็งทื่อไปชั่วขณะ สุดาอาจกำลังเดินอยู่คนเดียว ในบริเวณที่ไม่ไกลจากกลุ่มมากนักแล้วรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองเธอจากด้านหลังเมื่อหันกลับมาอาจจะเห็นรูปร่างบิดเบี้ยวคล้ายคนยืนนิ่งอยู่ในเงามืดของต้นไม้ใหญ่เพียงเสี้ยววินาทีก่อนที่ภาพนั้นจะเลือนหายไปเหมือนภาพลวงตาทำให้เธอต้องกรีดร้องออกมาเบาๆด้วยความตกใจ วิชัยผู้ซึ่งยังคงพยายามบันทึกภาพต่อไปแม้จะมีความกลัวอยู่ในใจอาจจะได้เห็นปรากฏการณ์ที่น่าขนลุกผ่านเลนส์กล้องโดยตรงเช่นวัตถุบางอย่างเช่นหมวกนิรภัยที่วางอยู่บนพื้นถูกปัดให้ล้มลงโดยไม่มีใครแตะต้องหรือเห็นก้อนหินเล็กๆกลิ้งไปเองอย่างผิดปกติ สมชายผู้ซึ่งยังคงพยายามหาเหตุผลมาอธิบายสิ่งเหล่านี้ อาจกำลังเดินสำรวจพื้นที่อยู่แล้วรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังเดินตามหลังมาและบางครั้งอาจเห็นภาพหลอนของวัตถุที่เขาให้ความสำคัญเช่นอุปกรณ์สำรวจหรือแม้แต่วัตถุโบราณปรากฏขึ้นแวบๆตรงหน้าก่อนจะหายไปทำให้เขาสับสนและหงุดหงิดมากขึ้น แม้แต่ ด็อกเตอร์ อานนท์ผู้ยึดมั่นในหลักวิทยาศาสตร์ก็เริ่มเห็นปรากฏการณ์บางอย่างที่อธิบายได้ยากเช่นเห็นแสงเรืองรองจางๆที่ไม่มีแหล่งกำเนิดปรากฏขึ้นในเงามืดหรือรู้สึกเหมือนมีอากาศเย็นยะเยือกพัดผ่านมาอย่างกระทันหันในบริเวณที่ไม่ควรมีลมทั้งๆที่ท่านพยายามจะปัดเรื่องเหล่านี้เป็นแค่ความเหนื่อยล้าหรือประสาทหลอนแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถี่ขึ้นและชัดเจนขึ้น ทำให้ท่านอดรู้สึกไม่สบายใจไม่ได้ อาจารย์วิภาซึ่งเปิดกว้างต่อเรื่องลี้ลับอยู่แล้วยิ่งเชื่อมั่นว่านี่คือการแสดงตนของวิญญาณหรือพลังงานคำสาปเธอพยายามสังเกตการรูปแบบของปรากฏการณ์เหล่านี้และเชื่อมโยงกับเรื่องเล่าพื้นบ้านพวกมันกำลังเตือนเราค่ะด็อกเตอร์กำลังแสดงให้เห็นว่าที่นี่มีเจ้าของและไม่ต้องการให้เรามารบกวน ลุงมั่นและน้อยอยู่ในสภาพที่หวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัดใบหน้าของลุงมั่นเคร่งเครียดถึงขีดสุดลุงมั่นพยายามเตือนสมาชิกในทีมอีกครั้งด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความกังวลอย่างแท้จริงพอเถอะครับคุณหมออย่าอยู่ต่อเลย พวกมันเอาจริงแล้วนะน้อยตัวสั่นเทาและพยายามหลบอยู่ข้างหลังลุงมั่นไม่กล้าเข้าไปใกล้บริเวณซากเมืองมากนัก การปรากฏตัวของเงารูปร่างบิดเบี้ยวหรือการเคลื่อนไหวที่ผิดธรรมชาติเหล่านี้ไม่ได้รุนแรงถึงขั้นทำร้ายพวกเขาโดยตรงแต่เป็นการเตือนที่น่าขนลุกเป็นการแสดงอำนาจของสิ่งลี้ลับที่ซ่อนอยู่ในซากเมืองแห่งนี้ว่าพวกมันรับรู้ถึงการมีอยู่ของคณะสำรวจแล้ว และไม่พอใจที่ถูกรบกวน ความหวาดกลัวได้แพร่กระจายไปทั่วทั้งทีมความตึงเครียดเพิ่มสูงขึ้น การทำงานต้องหยุดชะงักลงเป็นพักเมื่อมีใครสักคนเห็นหรือได้ยินสิ่งผิดปกติพวกเขาตระหนักแล้วว่าการคุกคามนี้ไม่ใช่เพียงแค่ความรู้สึกหรือความผิดปกติของอุปกรณ์อีกต่อไปแต่เป็นการแสดงตัวของสิ่งงอที่มองไม่เห็นที่กำลังเฝ้าดูพวกเขาอยู่และกำลังเตรียมพร้อมที่จะโจมตีอย่างรุนแรงขึ้นนี่คือสัญญาณเตือนสุดท้ายก่อนที่คำสาปจะสำแดงฤทธิ์ที่แท้จริงและนำมาซึ่งหายนะ หลังจากเหตุการณ์ประหลาดที่ทวีความรุนแรงขึ้นทั้งเสียงที่น่าขนลุกวัตถุที่เคลื่อนที่เองและการปรากฏตัวของเงาและภาพหลอนที่เห็นได้ด้วยตาทำให้ความหวาดกลัวในคณะสำรวจพุ่งสูงขึ้นถึงขีดสุดบรรยากาศในแคมป์ที่ควรจะเป็นที่พักพิงปลอดภัยกลับกลายเป็นสถานที่ที่ทุกคนรู้สึกไม่มั่นคงและหวาดระแวงตลอดเวลาการทำงานขุดค้นต้องหยุดชะงักลงชั่วคราวเพราะไม่มีใครมีสมาธิที่จะทำงานได้เต็มที่ ภาคภูมิและสุดาแสดงอาการหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัดใบหน้าซีดเผือดไม่กล้าห่างจากกลุ่มใหญ่วิชัยยังคงตรวจสอบภาพถ่ายและวิดีโอที่บันทึกได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยสีหน้าไม่เชื่อสายตาตัวเองแต่หลักฐานที่เห็นนั้นชัดเจนเกินกว่าจะปฏิเสธได้น้อยซึ่งเป็นชาวบ้านก็ดูหวาดกลัวจนตัวสั่นและพยายามเกาะอยู่ใกล้ๆลุงมั่นตลอดเวลา อาจารย์วิภามีสีหน้าเคร่งเครียดอย่างยิ่งยวดเธอเชื่อมั่นแล้วว่าสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่นั้นคืออาถรรพ์จากอดีตตามเรื่องเล่าพื้นบ้านที่เธอเคยศึกษามา ดร.อานนท์แม้จะยังคงพยายามหาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มาอธิบายเช่นอุปาทานหมู่หรือปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ยังไม่รู้จักแต่ท่านก็ยอมรับว่าเหตุการณ์เหล่านี้แปลกมากและอยู่เหนือความเข้าใจของท่านในตอนนี้ ในขณะที่สมาชิกส่วนใหญ่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและสับสนสมชายกลับแสดงท่าทีที่แตกต่างออกไปอย่างชัดเจนเขาดูไม่เชื่อในสิ่งที่คนอื่นๆกำลังเผชิญอยู่หรือพยายามปฏิเสธมันอย่างหนักแน่น ผมว่าพวกเราคิดมากไปเองกันหรือเปล่าสมชายพูดขึ้นเสียงดังท่ามกลางความเงียบงันที่น่าอึดอัด ก็แค่เงาที่เห็นแวบๆเสียงลมเสียงสัตว์ป่าอุปกรณ์มันอาจจะเก่าหรือชื้นเกินไปก็ได้มั้งเขาพยายามใช้เหตุผลมาหักล้างสิ่งเหนือธรรมชาติที่เกิดขึ้น คำพูดของสมชายทำให้สมาชิกหลายคนหันมามองด้วยสีหน้าไม่พอใจและผิดหวังโดยเฉพาะลุงมั่น คุณสมชายอย่าพูดแบบนั้นนะครับ ผมเห็นกับตาภาคภูมิแย้งขึ้นอย่างอดไม่ได้ ใช่ครับพี่สมชาย ภาพในกล้องพี่วิชัยก็มีหลักฐานชัดๆนะคะสุดาเสริมด้วยน้ำเสียงสั่นๆลุงมั่นจ้องมองสมชายด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความกังวลและความผิดหวังข้าบอกพวกเอ็งแล้วว่าที่นี่มันไม่เหมือนที่อื่นพวกเอ็งไม่เชื่อข้า ตอนนี้ยังจะมาว่ามันไม่มีอีกเหรอ เสียงของลุงมั่นขึ้นเล็กน้อยแสดงความไม่พอใจที่ถูกดูถูกความเชื่อและคำเตือน อาจารย์วิภาพยายามพูดอย่างใจเย็นคุณสมชายคะเรื่องเล่าพื้นบ้านพวกนี้ไม่ใช่แค่เรื่องแต่งนะคะ มันมักจะมีที่มาจากเหตุการณ์จริงในอดีตค่ะและปรากฏการณ์ที่เราเจออยู่ตอนนี้มันเกินกว่าจะอธิบายด้วยเหตุผลธรรมดาแล้วจริงๆแต่สมชายยังคงไม่เชื่อเขาเดินไปมาอย่างหงุดหงิดผมไม่เข้าใจว่าทำไมทุกคนต้องมาตื่นตูมกับเรื่องแค่นี้ด้วย เรามาที่นี่เพื่อขุดค้นทางโบราณคดีนะครับไม่ใช่มาล่าผี เรื่องเล่าเก่าๆพวกนั้นมันก็แค่นิทานหลอกเด็ก เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เริ่มมีอารมณ์และอาจกล่าวดูถูกเรื่องราวพื้นบ้านหรือความเชื่อของลุงมั่นอย่างชัดเจน ท่าทีและการไม่เชื่อฟังของสมชายสร้างความไม่พอใจให้กับลุงมั่นและน้อยเป็นอย่างมากลุงมั่นแสดงสีหน้าโกรธเคืองอย่างเห็นได้ชัด ส่วนน้อยหลบสายตาและดูหวาดกลัวยิ่งกว่าเดิม ความขัดแย้งที่เกิดจากความเชื่อที่แตกต่างกันนี้ทำให้บรรยากาศในกลุ่มแตกแยกออกไปอย่างชัดเจนสมาชิกบางคนเห็นด้วยกับลุงมั่นและ วิภาว่าควรระมัดระวังและจริงจังกับเรื่องนี้ขณะที่บางส่วนอาจได้รับอิทธิพลจากท่าทีของสมชายหรือยังคงสับสนไม่แน่ใจในสิ่งที่ตัวเองเห็นและได้ยิน สมชายอาจจะแสดงความไม่เชื่อของเขาด้วยการกระทำบางอย่างที่เป็นการเพิกเฉยต่อคำเตือนเช่นเดินเข้าไปใกล้บริเวณที่ลุงมั่นเคยห้ามหรือกล่าวท้าทายสิ่งลี้ลับด้วยคำพูดที่ไม่เหมาะสมทำให้สมาชิกคนอื่นๆ ต้องคอยห้าม ดร.อานนท์พยายามเข้ามาไกล่เกลี่ยทุกคนใจเย็นใจเย็นก่อนครับ ตอนนี้เรายังไม่รู้แน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ สิ่งสำคัญคือเราต้องตั้งสติไว้ก่อนแม้ ดร.อานนท์จะเริ่มหวั่นใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ท่านก็ยังต้องการให้ลูกทีมอยู่ในความสงบ บรรยากาศของความหวาดกลัวและความแตกแยกเข้าครอบงำคณะสำรวจทั้ง8ชีวิตพวกเขาไม่ได้กำลังต่อสู้กับภัยคุกคามจากภายนอกเพียงอย่างเดียวแต่กำลังต่อสู้กับความไม่เข้าใจและความขัดแย้งภายในกลุ่มด้วยและการไม่เชื่อฟังของสมชายที่เกิดจากความมั่นใจในเหตุผลของตัวเองอาจเป็นช่องโหว่สำคัญที่คำสาปหรือผู้เฝ้ารักษาจะใช้เล่นงานพวกเขา ความตึงเครียดที่เกิดจากความขัดแย้งภายในกลุ่มในคืนที่ผ่านมายังคงแขวนลอยอยู่ในอากาศในเช้าวันนี้บรรยากาศในแคมป์เงียบงันกว่าปกติทุกคนดูอ่อนล้าและหวาดระแวงคำพูดที่เผ็ดร้อนของสมชายและท่าทีที่ไม่เชื่อฟังของเขายังคงสร้างความไม่สบายใจให้กับลุงมั่นและอาจารย์วิภาแม้แต่ดร.อานนท์ก็ดูมีสีหน้ากังวลอย่างเห็นได้ชัดปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในวันก่อนหน้า ทำให้ความมั่นใจในหลักวิทยาศาสตร์ของท่านเริ่มสั่นคลอน ถึงแม้จะมีความกังวลแต่ภารกิจก็ยังคงต้องดำเนินต่อไปคณะสำรวจทั้ง8ชีวิตตัดสินใจเข้าพื้นที่ซากเมืองโบราณอีกครั้งในเช้าวันนี้ด้วยความหวังว่าจะรวบรวมข้อมูลให้ได้มากที่สุดก่อนที่จะตัดสินใจขั้นต่อไป ขณะที่พวกเขากำลังเดินลัดเลาะไปตามซากปรักหักพังทำการบันทึก และเก็บตัวอย่างดินอย่างเงียบๆจู่ๆบางสิ่งบางอย่างก็เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน มันไม่ใช่เสียงประหลาดหรือเงาที่เห็นแวบๆอีกต่อไป แต่เป็นภาพหลอนที่สมจริงจนน่าขนลุก โดยไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้าภาคภูมิซึ่งกำลังก้มหน้าจดบันทึกอยู่รู้สึกเหมือนบรรยากาศรอบตัวเปลี่ยนไปอย่างฉับพลันแสงสลัวๆของป่าถูกกอแทนที่ด้วยแสงแดดที่จ้าผิดปกติเสียงธรรมชาติทั้งหมดเงียบหายไปทันทีและแทนที่ด้วยเสียงโหวกเวกเสียงกรีดร้องและเสียงโลหะกระทบกันเมื่อเงยหน้าขึ้นสิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่ซากปรักหักพังที่คุ้นเคยแต่เป็นภาพของเมืองโบราณในอดีตที่กำลังเกิดเหตุร้ายแรง เขาเห็นผู้คนในชุดโบราณกำลังวิ่งหนีด้วยความหวาดกลัวเห็นนักรบในชุดเกราะกำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลือดสาดกระเซ็นไปทั่วเห็นร่างคนที่ล้มตายเกลื่อนกลาดอยู่บนพื้นบางคนในสภาพที่น่าเวทนาเสียยงกรีดร้องเสียงขอชีวิตและเสียงสาปแช่งดังอึงคนึงภาพนั้นสมจริงมากจนเขารู้สึกเหมือนได้กลิ่นคาวเลือดและสัมผัสได้ถึงความร้อนระอุและความหวาดกลัวที่แผ่ซ่านอยู่ในบรรยากาศภาคภูมิกรีดร้องออกมาเสียงดังลั่นและทรุดตัวลงนั่งกุมศีรษะด้วยความหวาดผวา ในเวลาเดียวกันหรืออาจจะไล่เลี่ยกันสุดาก็เห็นภาพหลอนในรูปแบบของพิธีกรรม ต้องห้ามบนลานพิธีกรรมโบราณที่พวกเขาค้นพบเธอเห็นกลุ่มคนในชุดประหลาดกำลังประกอบพิธีกรรม ที่ดูโหดร้ายและน่าขนลุกรอบๆแท่นบูชามีร่างของเหยื่อนอนนิ่งอยู่ดวงตาของพวกเขาเบิกกว้างงอด้วยความหวาดกลัวสุดขีดสุดาได้ยินเสียงสวดภาวนาที่แปลกประหลาดเสียงร้องไห้และรู้สึกได้ถึงพลังงานที่มืดมิดและชั่วร้ายที่แผ่ซ่านออกมาจากพิธีนั้นภาพนั้นรุนแรงและน่าสะพรึงกลัวจนสุดาตัวแข็งที่ดวงตาเบิกกว้างค้างด้วยความตกใจ วิชัยอาจเห็นภาพที่เกี่ยวข้องกับผู้เฝ้ารักษาตามตำนานอาจเป็นภาพของกลุ่มเงาที่ดูเหมือนนักรบโบราณกำลังยืนนิ่งอยู่ตามซากปรักหักพังจ้องมองมายังเขาด้วยดวงตาที่ว่างเปล่าหรือเห็นภาพใบหน้าที่ดูบิดเบี้ยวและโกรธแค้นปรากฏขึ้นบนก้อนหินขนาดใหญ่ภาพเหล่านั้นรุนแรงและน่าขนลุกจนทำให้วิชัยต้องปล่อยกล้องในมือลงและถอยหลังไปด้วยความหวาดกลัว แม้แต่สมชายผู้ไม่เชื่อเรื่องไม้ก็ยังต้องเผชิญกับภาพหลอนที่ท้าทายเหตุผลของเขาอาจเป็นภาพของวัตถุโบราณที่เขาให้ความสำคัญกำลังเปลี่ยนรูปร่างเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจและน่ากลัวหรือเห็นร่างเงาที่คล้ายคนกำลังเคลื่อนไหวผิดธรรมชาติอยู่ในมุมที่คาดไม่ถึงภาพหลอนเหล่านี้สร้างความสับสนและหงุดหงิดให้กับเขาอย่างมากเพราะไม่สามารถหาเหตุผลมาอธิบายได้และมันเริ่มบั่นทอนความมั่นใจในเหตุผลของเขา ดร.อานนท์และอาจารย์วิภาอาจไม่ได้เห็นภาพหลอนที่ชัดเจนเท่าคนอื่นๆ แต่ก็รู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนไปอย่างรุนแรงพวกท่านอาจเห็นภาพซ้อนของซากเมืองในอดีตกับปัจจุบันหรือรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่งไปชั่วขณะและได้ยินเสียงต่างๆจากในอดีตดังปะปนกับเสียงในปัจจุบันความรู้สึกเหล่านี้ทำให้พวกท่านตระหนักว่าสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่นั้นมีความเกี่ยวข้องกับอดีตของสถานที่แห่งนี้อย่างลึกซึ้ง ลุงมั่นและน้อยอาจไม่ได้เห็นภาพหลอนแบบเดียวกับคนอื่นๆ แต่พวกเขารับรู้ได้ถึงพลังงานที่รุนแรงขึ้นและอาจเห็นปรากฏการณ์บางอย่างที่น่ากลัวกว่าเดิมเช่นเงาที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วหรือวัตถุขนาดใหญ่ที่สั่นไหวเล็กน้อยใบหน้าของทั้งสองคนเต็มไปด้วยความกังวลและความกลัวอย่างถึงที่สุด ภาพหลอนจากประวัติศาสตร์เหล่านี้ปรากฏขึ้นเพียงชั่วครู่แต่สมจริงและรุนแรงมากพอที่จะสร้างความตกใจและความสับสนอย่างหนัก ให้กับทุกคนพวกเขาถูกดึงเข้าไปในอดีตอันโหดร้ายของซากเมืองแห่งนี้อย่างไม่ทันตั้งตัวทำให้รับรู้ถึงความเจ็บปวดความโกรธแค้นและความน่าสะพรึงกลัวที่เคยเกิดขึ้นณที่แห่งนี้ หลังจากภาพหลอนจางหายไปทุกคนต่างยืนนิ่งตัวสั่น เท้าหายใจหอบที่ดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัวพวกเขาพยายามสอบถามกันว่าเมื่อครู่เห็นอะไร ทำให้รู้ว่าแต่ละคนเห็นภาพที่แตกต่างกันไปแต่ล้วนเกี่ยวข้องกับอดีตของสถานที่แห่งนี้ความตระหนักว่าอดีตสามารถหลอกหลอนพวกเขาได้อย่างรุนแรงขนาดนี้สร้างความหวาดกลัวในรูปแบบใหม่เป็นความกลัวที่ทำลายขอบเขตระหว่างอดีตปัจจุบันและความจริง